สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม Deaw D Day นะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับเกมเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ นี่ครับ Clash of Clans นะครับ ก็เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะโด่งดังมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ ไอ ดี เก่าก็ เข้าไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ก็เลยต้องมาทำ ไอ ดี ใหม่นะครับ คิดถึงก็เลยเข้ามาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ สิบ ปีแล้วครับท่านผู้ชม ไม่เคยเข้ามาดูเลยนะครับ มาเล่นใหม่ก็ ไอ ดี ไม่ได้ก็มาใช้ ไอ ดี ใหม่นี่นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะนะครับ สกง skin นะครับ skin ของคิงของเรานะครับ เดี๋ยวเราพามาดูหน่อย นี่ครับ skin คิงของเรานะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ไอ้คิงเดิมๆของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คิงบ้านๆนะครับ เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ แต่ เดี๋ยวนี้นะครับ ก็มี skin ใหม่เยอะแยะให้เลือกเลยนะครับ ไม่ได้เข้ามาดูนานนะครับ น่าจะมีนานแล้วนะครับ ก็ใช้เพชรพันห้านะครับ หรือไม่จะซื้อก็ได้นะครับ สามร้อยสี่สิบเก้านะครับ นี่ครับ อ่า ถูกๆก็มีนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ skin ของมันนะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ ซื้อได้นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ แต่ก่อนก็มี อ่า แค่คิงแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ทำให้เกิด อ่า ทำให้มีสีสันในการเล่นนะครับ น่าเล่นยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ skin นะครับ มีให้เลือกเยอะจริงๆ แล้วก็ skin บ้านของเราก็มีนะครับท่านผู้ชม ราคาก็นี่ครับ สองร้อยสี่สิบเก้านะครับ ประมาณ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ skin บ้านของเรา อันนี้ อันนี้น่าจะมาใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็มีอะไรอัปเดตมาเยอะแยะนะครับ นี่คิงของเรานะครับ บ้านของเราก็บ้านเวลเจ็ดนะครับท่านผู้ชม เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เนื่องจาก ไอ ดี เก่าหายไปนะครับ ไอ ดี เก่านี้ก็ไปได้ไกลแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาปล้นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่ครับ อ้าว เปิดมาก็เจอเลยนะครับ สี่แสนนะครับ น้ำ อ่า น้ำม่วง สี่แสน เงินอีก สี่แสนนะครับ แล้วก็น้ำดำ เก้าร้อยฝา ถือว่าโอเคนะครับ บ้านนี้เดี๋ยวเราปล้นบ้านนี้กันดีฝ่านะครับ ไม่รู้ว่า จะปล้นหมดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า บ้านอยู่ข้างถนนนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรถนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังนี้เราจะปล้นหมดหรือเปล่านะครับ เอาวันนี้นะครับ เพราะว่า น้ำกับเงินเยอะดีนะครับ ลองปล้นดูนะครับว่า จะ ได้เงินเยอะหรือเปล่านะครับ โอ้มันฟ้างนะครับไม่รู้ว่าจะกด หมดหรือเปล่า ลองดูครับ เดี๋ยวปล่อย ยักษ์ลงไปเดินเล่นก่อนนะครับ ลองรับลูกกระสุนก่อนนะครับ ธนูลงมาลอยๆนิดๆนะครับ ธนูนี้ลงให้รอบเลยนะครับ จะปล่อยกระจุกกระจิกนะครับปล่อยให้หมดเลยนะครับ ปล่อยตัวสองตัวเดี๋ยวตายหมดนะครับ ก็ โอ้โหพื้นที่เยอะซะด้วยนะครับเดี๋ยวปล่อยตรงนี้นะครับ ปีศาจนะครับแล้วก็ฮิวเลือดให้เขาหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าปืนของเขาอ่าป้อมปืนป้อมอ่า ธนูต่างๆเนี่ยไม่ค่อยได้อัพนะครับก็น่าจะ ง่ายหน่อยนะครับ เร่งหน่อยครับ เร่งให้ปีศาจเรายิงเร็วๆหน่อยนะครับนี่เป็นน้ำเร่งนะครับสี ม่วงๆเนี่ยนะครับ เร่งความไวนะครับ จะได้ จัดการเร็วๆหน่อย น่าจะน่าจะหมดนะครับดูจากสถานการณ์นะครับเพราะป้อมปืนไม่ค่อยเหลือเยอะนะครับ ป้อมปืนเขาเลเวลอ่อนด้วยนะครับตีง่ายครับ โอ้แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับเราได้อ่าเงินกับน้ำมาเกือบหมดแล้วนะครับ เรามาปล้นเฉยๆนะครับอันนี้ตีบ้านแรกเลยนะครับ น่าจะผ่านนะครับเนี่ย สามดาวเลย ดูทรงแล้ว ตอนแรกค่ะกะจะมาปล้นแค่น้ำอย่างเดียว หมดครับเก็บหมดเลย นี่ครับ สามดาวนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านเขาอ่อนนะครับถ้าถ้าเกิดไอ้เพื่อป้อมปืนป้อมอะไรแข็งพวกนี้คงคงคงกดไม่ลงนะครับ อันนี้เขาเหมือนไม่ได้อัพ เหมือนทำทิ้งๆไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการปล้นของเรานะครับ โอเคครับประสบความสำเร็จนะครับ ได้เงินกับน้ำมาเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับสำหรับบ้านของเรานะครับ ก็ยังอัพไม่ค่อยเสร็จดีนะครับสำหรับบ้านเจ็ดนะครับ กำพงกำแพงยังอ่อนอยู่เลยครับ เดี๋ยวก็อาจจะบ้านแปดแล้วก็หยุดที่บ้านแปดก่อนแล้วก็อัพนะครับนี่หมูนะครับแต่ก่อนนี้ชอบใช้นะครับเดี๋ยวเราว่างๆจะมาใช้ให้ดูนะครับ อ่าเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยชอบใช้มากครับหมูกระโดดกำแพงบุ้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 งนะครับกระโดดไปตีนะครับตามป้อมนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ